Top of the World วันนี้วันเสาร์ฟังเรื่องราวในอดีตของลาสเวกัสว่าเป็นมาอย่างไรถึงกลายมาเป็นเมืองแห่งคาสิโน ต่อด้วยเที่ยวซานฟรานซิสโก ชมธรรมชาติสวยที่โยเซเมติ ภูเขาหินแกรนิตขาวเป็นสัญลักษณ์สำคัญของที่นี่ และชมการแสดงของปลาวาฬออก้าที่น่าตื่นตา ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันสบายๆกับรายการสบายๆที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ แต่ว่าในรายการเรานี่จริงๆเราต้องเรียนคุณผู้ชมก็จะจำลองลักษณะของการที่เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันสนุกสนานด้วยกัน ก็จะพูดคุยลักษณะนี้แหละครับ ก็มีพูดคุยเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว มีโฆษณาทริปที่ เดินทางกำลังจะเดินทางไปบ้าง ขายทริปบ้าง หรือพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับสาระเนื้อหาการเมืองสถานการณ์บ้านเมืองบ้าง ก็เราก็จะลอง ภาพของเวลาท่องเที่ยวกับ Around the World มาออกรายการคุณผู้ชมก็จะได้พอนึกออกนะครับ ทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยระหว่างที่ผมบันทึกเทปพี่ตะเกิงก็อยู่ในระหว่างที่ไปเส้นทางเที่ยวประเทศจีน เพราะว่าปีนี้ครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปีครับ อย่างที่ทราบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเราก็จะตามกับประเทศหลักๆของโลกก็คือถือจีนเดียวเป็นหลัก ก่อนหน้านี้เราก็ถือว่าจีนเดียวนี่คือจีนไต้หวันเป็นหลัก หรือจีนฝั่งที่เป็นประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าพอ พี่ใหญ่อย่างอเมริกาอย่างนิกสันเนี่ยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นใช้ยึดจีนเดียว แต่ว่าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือจีนคอมมิวนิสต์ เป็นหลัก แล้วก็ถือว่าไต้หวันเนี่ยเป็นเขตปกครอง เขตปกครองหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็อยู่ในส่วนของจีน ก็เลยไทยเราก็เปลี่ยนรูปแบบของการยึดถือจีนเดียวเป็นเอาจีนแผ่นดินใหญ่เป็นจีนหลักก็เลยเริ่มต้นความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตอนนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนับเป็นเวลา ห้าสิบ ปี ปีนี้เราก็เลยจัดไปเที่ยวเมืองจีนกันเรียกได้ว่า ทุกเดือนเลยนะครับ อย่างตอนที่ออกอากาศอยู่ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่เนี่ยนะครับ ผมกับคุณกนกก็กำลังเดินทางท่องเที่ยวในทริปเส้นทางซีอานลั่วหยางก็เป็นทริปที่สนุกสนานทริปหนึ่งเลยนะครับ เราก็ไปกันแค่ประมาณ ร้อยต้นๆ ประมาณ ร้อยสอง ร้อยสาม คนเท่านั้นเอง ถ้ารวมสตาฟเข้าไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เราก็จะไปเที่ยวกัน แต่ว่า เวลาไปเที่ยวเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าไปกับ Around the World บางทีเป็นกรุ๊ปใหญ่ คือบางกรุ๊ปอ่ะเราก็ยอมรับว่าเราก็ยอมรับนะครับว่าบางกรุ๊ปเนี่ยเป็นกรุ๊ปใหญ่ แต่ว่าเป็นกรุ๊ปใหญ่ที่เราบริการคุณภาพเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่ากรุ๊ปเล็กๆเลย เพราะว่ากรุ๊ปใหญ่เราก็จะแบ่งเป็นรถบัสแต่ละบัส บัสแต่ละคันเนี่ยจุรวม staff ด้วยเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ คนเท่านั้นเอง แล้วก็มีลูกค้าประมาณสัก ยี่สิบห้า คน staff ส่วนที่เหลือ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รู้สึกอึดอัด เราก็จะเหมือนกับเราไปเที่ยวกับทัวร์ กลุ่มหนึ่ง ยี่สิบห้า คนอย่างนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปเป็นร้อยคน แต่พอร้อยคนแบ่งเป็นสี่รถบัสเนี่ยมันก็จะเหมือนสี่ทัวร์ซึ่งกึ่งอิสระจากกัน ก็คล้ายๆเวลาเราไปเที่ยวทัวร์ที่ไหนก็ตาม เราก็ไปเที่ยวเราก็ไปเจอกลุ่มทัวร์คณะทัวร์กลุ่มอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายก็ไปเที่ยวคนเยอะเหมือนกัน แล้วแต่ละบัสก็จะมี staff ของตัวเอง มีไกด์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นค่อนข้างอิสระเพียงแต่ว่าเรากลับมานอนที่เดียวกันตารางการท่องเที่ยวคล้ายกันแทบทุกวันอาจจะมีการสับเปลี่ยนสถานที่เที่ยวบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เคยไปเที่ยวกับเรามาแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าถึงแม้เป็นกลุ่มใหญ่แต่เราก็จะบริการไม่ยิ่งหย่อนทีมของเรา The World เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการบริการแล้วก็อัตราส่วนของ staff ต่ออัตราส่วนของผู้ที่เดินทางหรือลูกค้านะครับเราจะยึดอัตราส่วนนี้ไว้ว่า staff เนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งคนต่อลูกค้าสิบคนเสมอเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเคยไปเที่ยวกับบริษัททัวร์อื่นๆเนี่ยรถบัสคันหนึ่งเขาก็อาจจะมี staff แค่คนเดียวคอยดูแลมันทั้งคันดูแลทุกเรื่องทุกราวแต่ว่าเราเราก็จะดูแลแบบค่อนข้างใกล้ชิดเมืองจีนเรายังมีเที่ยวอีกหลายทริปเลยครับไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือไปเที่ยวชมความสวยงามทางธรรมชาติของมณฑลเสฉวนเพราะมณฑลเสฉวนเนี่ยเป็นมณฑลที่ได้ชื่อว่าเป็นมณฑลที่มีความสวยงามในเรื่องของทิวทัศน์ภูมิประเทศเป็นภูเขาซะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่ไปเที่ยวมณฑลเสฉวนเนี่ยเขาบางคนก็บอกมณฑลเสฉวนมีความสวยงามเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์หรือบางคนบอกสวยกว่าสวิตเซอร์แลนด์อีกนะครับเราก็จะไปเที่ยวมณฑลเสฉวนกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเราก็เดินอื่นๆก็จะมีออกมาเรื่อยๆครับอย่างทริปหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าขึ้นชื่อของ Around the World เลยก็คือทริปเส้นทางสายไหมเส้นทางสายไหมเป็นทริปที่เราเดินทางกันยาวๆเลยแต่ว่าเราเก็บหมดเก็บครบนะครับแล้วก็เป็นทริปที่แตกต่างจากคนอื่นๆคือบริษัททัวร์อื่นๆก็จัดเส้นทางสายไหมแต่ไม่มีใครกล้าจัดยาวแบบเราสิบสามวันอย่างนั้นเพราะว่าเราไปแล้วต้องเก็บให้ครบครับพระถังซัมจั๋งใช้เวลาเป็นสิบปีในการเดินทางในเส้นทางนั้นเราก็ใช้เวลาเพียงแค่สิบกว่าวันเท่านั้นเองในการที่จะดูร่องรอยสำคัญทางประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ถังในเส้นทางนั้นก็ติดตามดูนะครับว่าเราไปเที่ยวจีนที่ไหนกันบ้างทีนี้วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเองก็พูดถึงเรื่องคาสิโนมาเยอะเราก็มีการอ้างอิงถึงคาสิโนต่างประเทศเยอะฝ่ายรัฐบาลเองก็มีการที่สนับสนุนคาสิโนก็จะบอกให้ดูตัวอย่างอย่างสิงคโปร์เขามีโรงแรมมีคาสิโนขึ้นมาดึงรายได้เข้าประเทศมากมายแต่ว่าถ้าพูดถึงคาสิโนเมืองที่ ขึ้นชื่อในเรื่องของคาสิโนแล้วก็ถือว่าเป็นต้นตำรับของโลกเลยเนี่ยก็หนีไม่พ้นที่จะพูดถึงลาสเวกัสนะครับเพราะลาสเวกัสตัวผมเองเนี่ยก็ไปเป็นสิบครั้งแล้วเพราะว่าสมัยที่เรียนปริญญาโทก็เรียนปริญญาโทอยู่ที่แคลิฟอร์เนียซึ่งสามารถเดินทางมาลาสเวกัสได้ในช่วงเวลาสั้นๆขับรถมาจากแคลิฟอร์เนียมาที่ รัฐเนวาดาเราไปที่ลาสเวกัสนะครับก็ใช้เวลาไม่นานช่วงที่เรียนที่นั่นอยู่หลายปีก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวหลายครั้งรวมทั้งช่วงที่ทำบริษัททัวร์เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวคาสิโนที่ลาสเวกัสที่ลาสเวกัสเนี่ยกว่ามันจะมาเป็นคาสิโนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มันมีเรื่องราวมันไม่ใช่อยู่ดีพรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันแล้วก็ยื่นกฎหมายเสนอให้ที่นี่เป็นคาสิโนไม่ใช่ครับลาสเวกัสเนี่ยมันคือพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยนึกถึงภาพนะครับย้อนไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่นั่นเนี่ยเป็นกลางทะเลทรายโมฮาวีนะครับแล้วก็เป็นช่องทางการเดินทางเข้าสู่แคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะของคนเม็กซิกันคือคนเม็กซิกันเนี่ยเขาเดินทางจะไปแคลิฟอร์เนียเขาเดินทางผ่านเส้นทางนี้แล้วเผอิญจุดที่เป็นที่ตั้งของเมืองลาสเวกัสเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นโอเอซิสหรือเป็นแหล่งน้ำกลางทะเลทรายก็เลยเป็นจุดแวะพักการเดินทางตั้งแต่สมัยปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด จนกระทั่งต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ มันมีสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางเม็กซิโก อเมริกาก็เลยเข้ามายึดพื้นที่ตรงลาสเวกัสทำเป็นฐานทัพนะครับแล้วก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่มากขึ้นแต่ลาสเวกัสเริ่มก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมาจริงๆเนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เพราะว่าปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด จำตัวเลขนี้ได้ไหมครับ หนึ่งแปดสี่เก้า ที่เราเคยพูดถึงอยู่บ่อยๆ หนึ่งแปดสี่เก้า ก็คือที่มาของชื่อทีมฟุตบอลของซานฟรานซิสโก forty-niner นะครับก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า หรือปี สี่สิบเก้า เป็นปีที่มีการเข้ามาขุดค้นแล้วก็เจอทองเป็นช่วงเรียกว่า Gold Rush ของซานฟรานซิสโกแล้วก็ของของทั้งแคลิฟอร์เนียเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> การที่คนทั่วอเมริกาจะเดินทางผ่านมาที่แคลิฟอร์เนียในยุคตื่นทองในช่วงนั้นได้เนี่ยก็ต้องเดินทางผ่านมาทางลาสเวกัสแล้วลาสเวกัสเนี่ยเป็นจุดที่เป็นโอเอซิสคนก็จะมาพักมาชุมนุมมาอาศัยที่นี่ลาสเวกัสก็เลยกลายเป็นจุดที่เป็นจุดพักของแรงงานที่ตื่นทองนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยลาสเวกัสเริ่มพัฒนาเป็นเมืองหลังจากปี หนึ่งแปดสี่แปด จนกระทั่ง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า มีการสร้างรถไฟสายสำคัญที่วิ่งจากลอสแอนเจลิสไปถึงซอลต์เลกซิตี้จุดนี้ก็ได้เป็นจุดกึ่งกลางของการพักรถไฟอีกเพราะลาสเวกัสก็เป็นจุดแวะพักของนักเดินทางทีนี้เมื่อมันมีนักเดินทางมีแรงงานอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยนึกถึงแรงงานซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายเป็นจำนวนมากอาชีพที่จะเกิดขึ้นที่ลาสเวกัสอาชีพแรกๆคืออาชีพอะไรครับก็คืออาชีพซ่องโสเภณีก็เริ่มเกิดขึ้นที่ลาสเวกัสเมื่อมีคนมีแรงงานมาชุมนุมอยู่กันเป็นจำนวนมากถัดมาก็มีการเล่นการพนันกันเกิดขึ้นก็เกิดกลายเป็นธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละครับการการพนันที่ลาสเวกัสก็ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในด้านมืดเป็นแหล่งอาชญากรรมเป็นซ่องโสเภณีเป็นแหล่งความชั่วร้ายนะครับจนกระทั่งทั่วโลกเนี่ยเกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ช่วงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น The Great Depression เลย ซึ่งช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของโลกในช่วงนั้นเนี่ยอเมริกาก็เลยคิดที่จะลงทุนคือเขาไม่ได้คิดที่จะพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการสร้างคาสิโนเหมือนรัฐบาลไทยนะครับ แต่ว่าเขาคิดที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยด้วยการสร้างเมกะโปรเจกต์ก็คือสร้างเขื่อนฮูเวอร์แดมขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง แล้วเผอิญว่าเขื่อนฮูเวอร์แดมเนี่ยมันอยู่ห่างจากลาสเวกัสเพียง ห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแรงงานชายฉกรรจ์จำนวนมากก็มารวมกันที่ลาสเวกัสเนี่ยมากขึ้นจากการสร้างเขื่อนฮูเวอร์แดมอีกอันหนึ่ง พอตอนมีการสร้างเขื่อนฮูเวอร์แดมตอนนี้เนี่ยประชากรลาสเวกัสจากหลักไม่กี่ร้อยคนเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นหมื่นคนแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าประชากรที่เป็นคนแรงงานชั้นแรงงานในส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นอาชีพโสเภณีก็เป็นที่แพร่หลาย การพนันก็เป็นที่แพร่หลาย เพราะว่าหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อย ใช้แรงงานมาทั้งวันก็มาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมต่างๆกับซ่องโสเภณีหรือกับสถานบันเทิงที่สร้างขึ้นมาเองเป็นสิ่งที่เป็นแหล่งมั่วสุมเป็นแหล่งการพนันเกิดขึ้น จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เองครับ ทางรัฐบาลก็เห็นว่าเฮ้ยไหนๆมันมีเรื่องราวโสโครกอย่างนั้นอยู่แล้วที่ลาสเวกัสอย่างนั้นเนี่ยลองทำคาสิโนที่มันถูกกฎหมายขึ้น โดยครั้งแรกเนี่ยก็จะทำกันที่downtown ของลาสเวกัสซึ่งไม่ใช่ที่ตั้งในปัจจุบันนะครับ downtown ลาสเวกัสเดิมเนี่ยอยู่ที่ถนนฟรีมอนต์ต่อมาเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าคุณผู้ชมได้เคยชมภาพยนตร์เรื่องบักซี่นะครับก็จะคุ้นเคยกับบักซี่นะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของโรงแรมฟลามิงโกเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเพราะว่าบักซี่เนี่ยไปกู้เงินจากแลนสกี้เอามาสร้างฟลามิงโกแล้วต่อมาบักซี่เนี่ยถูกฆาตกรรมตายพอบักซี่ถูกฆาตกรรมตายฟลามิงโกก็ถูกยึดโดยแลนสกี้นะครับแล้วก็กลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินอย่างมหาศาลให้กับครอบครัวของแลนสกี้เราก็กลายเป็นที่มาของคาสิโนที่ใหญ่โตขึ้นเกิดขึ้นตัวฟลามิงโกเนี่ยเกิดขึ้นตรงบริเวณที่เรียกว่าลาสเวกัสสตริปลาสเวกัสสตริปเนี่ยก็เป็นถนนใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ในภาพเราเห็นภาพลาสเวกัสสตริปเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีสถานบันเทิงอยู่ตรงนั้นมากมายมีคาสิโนอยู่ตรงนั้นมากมายนะครับแต่ว่าลาสเวกัสเริ่มกลายเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีชอบเรียกว่า Entertainment Complex จริงๆเนี่ยคือหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาสเวกัสมีอีกฉายานามหนึ่งว่า Sin City หรือเมืองแห่งคนบาปเป็นที่ที่เป็นศูนย์รวมของอาชญากรรมเป็นที่ที่ศูนย์รวมของคนบาปที่มาที่นี่กันนะครับซึ่งหลังปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะพัฒนาลาสเวกัสให้ครอบครัวมาเที่ยวมากขึ้นให้เป็นสถานท่องเที่ยวที่รองรับกิจกรรมของครอบครัวมากขึ้นมันก็จะมีกิจกรรมโรงแรมขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่สวนน้ำพื้นที่เป็นสวนสนุกอย่าง เอ็ม จี เอ็ม ก็เริ่มมาสร้างขึ้นในช่วงยุค เก้า สิบ โรงแรมใหญ่ๆ อย่างโรงแรม Mirage ก็มาเริ่มสร้างขึ้นในยุค เก้าสิบ ในยุคมิเลเนียมก็เริ่มมีโรงแรมโตขึ้นมาอีกเป็นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมปารีสโรงแรมเบลลาชิโอโรงแรมลักซอร์ก็เกิดขึ้นมากมายในลาสเวกัสนะครับจนปัจจุบันนี้เนี่ยจากคาสิโนก็แปลโฉมมาเป็น Entertainment Complex แต่ว่าอย่างที่นายกรัฐมนตรีของเราพยายามบอกว่าคนที่ต่อต้านคาสิโนก็บิดเบือนพรบ Entertainment Complex ว่าเป็นกฎหมายคาสิโนแต่อยากจะบอกจริงๆว่าจริงๆแล้วคนที่บิดเบือนจริงๆคือฝ่ายที่สนับสนุนคาสิโนต่างหากเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าจะให้เป็นสถานบันเทิงครบวงจรอย่างที่ฝ่ายรัฐบาลพูดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายอะไรเลยเพราะว่าการสร้างโรงแรมใหญ่ๆการสร้างศูนย์น้ำสร้างคอนเสิร์ตฮอลล์ขนาดใหญ่การสร้างสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วแต่ที่ต้องออกกฎหมายพิเศษเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อคาสิโนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการที่จะเอา คำว่ากฎหมายหรือพรบสถานบันเทิงครบวงจร มาใช้แทนที่พรบสถานคาสิโนเนี่ยมันถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนแล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นสถานบันเทิงธรรมดาซะมากกว่า จริงๆก็เรียกกันตรงๆไปเลยว่าคือพรบคาสิโนแล้วเอาจริงๆถ้าพูดถึงสัดส่วนที่บอกว่าเล็กน้อยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาพูดถึงแล้วสัดส่วนอีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจอื่นๆเนี่ยทำไมไม่พูดถึงต้องบอกจริงๆว่าตัวผมเองไปเที่ยวลาสเวกัสมาแล้วมากกว่า สิบ ครั้งเนี่ยนะครับโรงแรมสถานบันเทิงครบวงจรในลาสเวกัสทุกแห่งผมยืนยันได้เลยว่าไม่มีที่ไหนมีคาสิโนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างโรงแรม Mirage สามสิบ กว่าชั้นโรงแรม Luxor ยี่สิบ กว่าชั้นสมมุติโรงแรมขนาด ยี่สิบห้า ชั้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคือเท่ากับ สอง ชั้นครึ่งแต่เอาเข้าจริงๆเวลาเข้าไปที่ลาสเวกัสจริงๆในโรงแรมใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นคาสิโนอย่างมากหนึ่งชั้นนะครับไม่ถึงหนึ่งชั้นด้วยซ้ำไปเพราะชั้นล่างเข้าไปถึงปุ๊บก็เจอล็อบบี้เจอ coffee shop เจอร้านอาหารเจออะไรต่อมีอะไรแล้วค่อยมาเจอคาสิโนซึ่งคาสิโนก็จะเป็นพื้นที่อยู่แค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับตึกขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้นแล้วเนี่ยพื้นที่คาสิโนเขาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่าเบี่ยงเบนครับและที่สำคัญเนี่ยผมว่า เราเองเนี่ยอย่าคิดว่ารัฐบาล จะล่าช้าเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าทันทีที่เปิดสมัยประชุมหน้ารัฐบาลจะผลักดันเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าแผ่วครับแล้วก็อย่าถอยต้องช่วยกันเดินหน้าครับแล้วก็ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคต้องชัดเจนครับว่าจะเอาหรือไม่เอาคาสิโนอย่างไรจุดยืนต้องชัดเจนครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราไปเรื่องสบายๆพาไปเที่ยวที่อื่นกันบ้างครับพักกันสักครู่ครับโยเซเมติเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติสำหรับผมนะผมว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามันจะมีภูเขาหินลูกใหญ่ๆอย่างเช่นตัว Half Dome ซึ่งลักษณะมันเป็นเหมือนกับภูเขาครึ่งลูกถูกผ่าซีกครับก็จะเป็นลักษณะของ Half Dome หรือภูเขาใหญ่ๆอย่าง El Capitan ซึ่งเป็นภูเขาซึ่งเป็นหินแกรนิตสีขาวโดยเฉพาะเวลาที่เราไปในช่วง คืนเดือนหงายเนี่ยซึ่งแสงจันทร์สว่างสว่าง ความที่ภูเขาเป็นแกรนิตสีขาว พอแสงของจันทร์ตกกระทบหินสีขาวเนี่ยมันทำให้หินเหล่านั้นเนี่ยมีความสวยงามเหมือนเรืองแสงได้ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
ครับกลับมาต่อในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับในช่วงแรกเนี่ยเราพูดถึงลาสเวกัสในรัฐเนวาดาไปเรียบร้อยแล้วนะครับพูดถึงพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายเขาไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา พัฒนาธุรกิจในรูปแบบนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันไม่เหมาะสม แต่ประเทศไทยในขณะที่เรามีวัฒนธรรมมีศิลปะมีธรรมชาติที่สวยงามเรียกได้ว่ามีความมีจุดขายอยู่แล้วอ่ะเราจะเอาคาสิโนมาทำไมนะครับเมื่อไปถึงอเมริกาทั้งทีแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในแคลิฟอร์เนียด้วยกันต่อ แต่ก่อนจะพูดถึงแคลิฟอร์เนียขออนุญาตขายของก่อนนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวด้วยกันนะครับเรามีทริปไปญี่ปุ่นไปชมธรรมชาติสวยๆของ คามิโคจินะครับไปชมดอก pink moss ที่บานสะพรั่งเต็มเรียกได้ว่า pink moss เนี่ยเวลาเขาบานเขาบานเป็นเต็มเนินเขาเลยทีเดียวเราจะไปชมกันที่นั่นนะครับเป็นจุดชม pink moss ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยทีเดียวคนญี่ปุ่นเขาบอกที่นี่เนี่ยสวยที่สุดเราไปชมธรรมชาติกันเราได้ไปขึ้นภูเขาชื่อว่าภูเขาฮาโคบะนะครับซึ่งเป็นภูเขาที่จุดนั้นเนี่ยจะสามารถเห็น Japan Alps ได้อย่างสวยงามเป็นจุดชมวิว Japan Alps อีกจุดหนึ่งซึ่งมันอยู่ในเทือกเขาเดียวกันล่ะครับเพราะว่า Japan Alps เนี่ยเป็นเทือกเขาใหญ่อยู่ตรงจุดที่ค่อนข้างมาทางด้านตะวันตกของเกาะฮอนชูซึ่งละแวกนั้นก็จะเป็นมียอดเขาหลายๆแห่งเราจะขึ้นไปในหนึ่งในยอดเขาหนึ่งของ Japan Alps เพื่อไปชมวิว จะเป็นแอลป์ในอีกมุมหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีทริปในช่วงฤดูร้อน แต่ว่าประเทศแถบสแกนดิเนเวียไม่ร้อนเนี่ยก็จะไปเที่ยวหมู่เกาะแฟโร หมู่เกาะแฟโรเป็นหมู่เกาะที่เป็นเหมือนรัฐที่ปกครองตัวเอง แต่ว่าขึ้นอยู่กับเดนมาร์ก การที่จะไปแฟโรได้เนี่ยจะต้องขอวีซ่าเข้าเกาะแฟโรผ่านทางประเทศเดนมาร์กนะครับ คือนอกจากว่าเราจะต้องมีวีซ่าเชงเก้นแล้วเนี่ย เราต้องมีวีซ่าเฉพาะเข้าหมู่เกาะแฟโรด้วย หมู่เกาะแฟโรเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสวยงามมากนะครับ อีกทริปหนึ่งที่จะไปในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าไปแถบสแกนดิเนเวียไม่ร้อนเนี่ยก็คือไปเที่ยวลัดเลาะชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกครับ เส้นทางที่เรียกว่า Atlantic Road เนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาพูดเจาะลึกรายละเอียดสองทริปนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ อีกที่หนึ่งที่จะไปในช่วงฤดูร้อนก็คือประเทศออสเตรเลียครับ เราจะไปเที่ยวที่ทัสมาเนียใต้สุดของออสเตรเลียเป็นจุดหนึ่งที่มีโอกาสเห็นแสงใต้ในช่วงฤดูหนาวของเขา คือฤดูหนาวของเขาเนี่ยจะตรงข้ามกับซีกโลกเหนือ จะเป็นช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ แต่ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นฤดูหนาวของออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเราจะไปเที่ยวไปตามล่าหาแสงใต้ด้วยกันที่ทัสมาเนียนะครับ ทีนี้มาพูดถึงแคลิฟอร์เนีย จริงๆเราก็จะมีทริปไปล่องเรือที่แคลิฟอร์เนียในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ โดยที่เราจะบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่นครซานฟรานซิสโก อย่างที่ผมเคยบอกมาก่อนว่าซานฟรานซิสโกเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเป็นมหานครที่โรแมนติกที่สุดในโลก ตอนสมัยที่ผมไปเรียนเนี่ยมันมันโรแมนติกจริงๆ เพราะมันมีเนินเขา มันอยู่ตั้งอยู่บนภูเขา มันเกิดขึ้นจากช่วง Gold Rush หรือช่วงการตื่นทอง มันที่นี่จริงๆทำเลมันไม่เหมาะกับการสร้างเป็นเมืองเลย แต่ว่าด้วยความที่มันมีทอง เพราะมันก็เลยเอาเมืองมาสร้างบนภูเขา แล้วมันก็อยู่ติดกับทะเล อยู่ติดกับอ่าวซานฟรานซิสโก เป็นเมืองที่มีหมอกปกคลุมเกือบตลอดเวลา อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ไม่มีฤดูร้อน ไม่มีฤดูหนาว ไม่มีหิมะ แล้วก็ไม่มีช่วงร้อน อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาตลอดปี ผมใช้คำว่าเคยเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลก เพราะว่าปัจจุบันนี้ในซานฟรานซิสโกผมว่ามันเจริญเกินไป เราก็เลยทริปนี้พอเราไปเที่ยวซานฟรานซิสโกเราก็จะพักในซานฟรานซิสโกจริงๆเนี่ยแค่คืนเดียวแต่ผมจะพาไปเที่ยวที่โยเซเมติครับ โยเซเมติเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติสำหรับผมนะ ผมว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามันจะมีภูเขาหินลูกใหญ่ๆ อย่างเช่นตัว Half Dome ซึ่งลักษณะมันเป็นเหมือนกับภูเขาครึ่งลูกถูกผ่าซีกครับ ก็จะเป็นลักษณะของ Half Dome หรือภูเขาใหญ่ๆ อย่างเอลแคปิตันซึ่งเป็นภูเขาซึ่งเป็นหินแกรนิตสีขาว โดยเฉพาะเวลาที่เราไปในช่วง คืนเดือนหงายเนี่ยซึ่งแสงจันทร์สว่างสว่าง ความที่ภูเขาเป็นแกรนิตสีขาว พอแสงของจันทร์ตกกระทบหินสีขาวเนี่ยมันทำให้หินเหล่านั้นเนี่ยมีความสวยงามเหมือนเรืองแสงได้ เราก็จะไปเที่ยวที่โยเซเมติกันในช่วงเดือนหงายเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยนะครับเราลงจากโยเซเมติ เราจะไปนอนกันโยเซเมติสองคืน เราจะนั่งเรือออกจากซานฟรานซิสโกนะครับวิ่งลงใต้เรือจะแล่นจนกระทั่งไปถึงที่เม็กซิโก แต่ระหว่างทางที่เดินทางไปเม็กซิโกเนี่ยเราก็จะแวะเที่ยวเกาะแวะเที่ยว เมืองต่างๆทางใต้นะครับหนึ่งในสองเมืองที่วันนี้อยากจะพูดถึงเนี่ยเมืองนึงก็คือเมืองซานดิเอโก เมืองซานดิเอโกเป็นเมืองชายฝั่ง ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่ว่าเราไปเที่ยวซานดิเอโกเราจะไปเที่ยวซีเวิลด์กันครับซีเวิลด์นี่ถือว่าเป็นสวนแสดงสัตว์น้ำโชว์ที่ เป็นที่แรกของโลกเลย ถ้าคนที่เคยคุ้นตากับซีเวิลด์ที่ซานดิเอโกเนี่ยจะคุ้นภาพของปลาวาฬออก้าหรือปลาวาฬเพชฌฆาตเนี่ยเอามาโชว์มากระโดดโชว์ที่นี่ก็เป็นจะเป็นต้นตำรับของโชว์ปลาวาฬออก้าแล้วก็โชว์ปลาโลมาเป็นที่แรกๆของโลกนะครับอีกเมืองหนึ่งที่เราจะไปเป็นเมือง <coughs> ที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือนครลอสแอนเจลิสเรือก็จะมาจอดที่ลอสแอนเจลิสจอดที่ซานดิเอโกที่ลอสแอนเจลิสเราก็จะไปเที่ยวที่ Universal Studio Universal Studio เนี่ยเป็นสวนสนุกแห่งแรกของโลกและเป็นที่เดียวของโลกที่พัฒนามาจาก สตูดิโอหรือโรงถ่ายทำภาพยนตร์จริงๆ คือถ้าพูดถึง Universal Studio ที่อื่นๆ อย่างที่สิงคโปร์หรืออย่างที่โอซาก้าเนี่ยมันคือสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสวนสนุกชื่อ Universal Studio แต่ถ้าพูดถึง Universal Studio ต้นตำรับที่แรกที่ แอล เอ เนี่ยมันคือโรงถ่ายทำภาพยนตร์จริงๆ แล้วเอามาดัดแปลงให้กลายเป็นสวนสนุก เพราะฉะนั้นมันคือต้นตำรับของที่นี่นะครับแล้วเรือก็จะแล่นจนกระทั่งเข้าไปถึงเม็กซิโก เราก็จะไปสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ สถาปัตยกรรมที่แตกต่างกัน ไว้มีเวลาจะมาคุยรายละเอียดของทริปที่ไปเที่ยวล่องเรือนี้ให้ฟังนะครับ แต่ว่าทริปล่องเรือนี้เนี่ยจัดในช่วงเดือนตุลาคมครับ เราจะไปเที่ยวกันเข้าออกทางซานฟรานซิสโกครับ ก็เป็นทริปที่เที่ยวด้วยกันแบบคุ้มค่า แล้วก็ได้นอนสบายๆ เพราะเราใช้ครั้งนี้เราก็ใช้เรือในกลุ่มของ Princess เหมือนกัน แต่เป็นเรือที่ชื่อว่า Ruby Princess และห้องทุกห้องที่เราใช้ในเรือ Ruby Princess เนี่ยจะเป็นห้องแบบ mini suite ทุกห้อง เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะมีโอกาสได้พักผ่อนกันอย่างสบายๆ แล้วก็ได้เที่ยวที่สำคัญทริปนี้เนี่ยเรานอนในเรือหลายคืน มีวันที่เป็นวัน at sea หรือวันที่เรือแล่นโดยไม่จอดเนี่ยเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง เราก็จะได้เที่ยวกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ก่อนกลับก็จะแวะช้อปปิ้งกันที่ Outlet เพราะว่าไปอเมริกา ไป outlet เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่ง เพราะว่า outlet ที่อเมริกาก็จะเป็นที่ที่สามารถซื้อของที่ outlet แล้วมันเวลามันถูกนี่มันถูกจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับ outlet ประเทศอื่นๆนะครับ เพราะที่อื่นๆเนี่ย outlet มันอาจจะราคาไม่ได้ถูกมาก แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ย outlet ราคามันจะต่างจากราคาป้ายของสินค้านั้นๆเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็ชวนไปเที่ยวด้วยกันนะครับกับ Around the World นะครับเราก็เชิญชวนกันไปเที่ยวกันแบบสบายๆตามภาษาคนคอเดียวกันกับ Around the World นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรา มีเวลาไม่ยาวนัก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคุยกันต่อครับ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวในช่วงฤดูร้อนที่ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ